สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคน มื้อนี้ก็พบกับยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องจ๋า ซ้อแอนอรดีลาวก็ไปแสดงอยู่มูจิเฟสติวัล 2025 คนเป็นแสนมาอยู่นี่เบิดว่าซั่นนั่น จวงจันทร์ลาวก็โพสต์มา ซ้อแอนลาวก็แชร์โพสต์ไป ป๊าด พี่น้องจ๋า คนเป็นแสนมาอยู่นี่เบิด คนหลายหลายหลั่งไหลไปให้กำลังใจซ้อแอนอรดีพี่น้อง ซ้อแอนลาวก็โพสต์ ดีใจ กดดัน และมีความสุขในเวลาเดียวกัน ความฝันที่มันมีอยู่จริง เราไม่ได้ฝันไป มันคือเรื่องจริง สัมผัสได้ ขอบคุณที่ทำให้หมอลำได้ไปบนเวทีขนาดนี้ บนเวทีใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับและอบอุ่นที่มีให้พวกเรานะคะ แอนอรดี อรดีแบรนด์ มูจิ 2025 พี่น้อง ปาดพี่น้อง สุดยอดมากพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องจ๋า มาให้กำลังใจซ้อแอน FC หลายๆท่านก็คอมเมนต์ สุดยอดมากจริงๆค่ะซ้อแอน พี่น้อง FC ก็หลั่งไหลมาให้กำลังใจ ส่งหัวใจให้ซ้อแอนรัวๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยจ้า แล้วก็โพสต์แล้วก็แชร์อยู่แอนอรดีแฟนเพจพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานมูจิเฟสติวัล 2025 ทุกๆท่านที่ได้ให้โอกาสพวกเราอรดีแบรนด์ แอนอรดีได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานเทศกาลดนตรีในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการต้อนรับและทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราอย่างอบอุ่น การแสดงในค่ำคืนนี้หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ค่ะ พี่น้อง สุดยอดมากพี่น้องจ้า คนหลายหลายมาให้กำลังใจ หมู่เจ้าเห็นบ่ ยายนิวเอารูปให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องจ้า สุดยอดมาก ซ้อแอนอรดี เฮงๆ ปังๆ โอ้ย สวยงามคักพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายนิวสิอ่านคอมเมนต์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้อง น่าฮักคัก เพิ่นก็ส่งหัวใจให้ซ้อแอนรัวๆเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ ซ้อแอนอรดี น่ารักสวยงามมากค่ะ ซ้อแอน พี่น้อง ลาวก็สวยงามค่ะ ซ้อแอนอรดีพี่น้องจ้า สวยงามมากค่ะ ซ้อแอน ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ รู้สึกภูมิใจกับน้องแอนอรดีและอรดีแบรนด์ค่ะ ที่ได้รับโอกาสมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรีอันยิ่งใหญ่นี้ค่ะ น้องแอนอรดีเป็นศิลปินที่ทั้งสวยทั้งเก่ง เสียงเพราะมาก พร้อมกับทีมงานอรดีแบรนด์ที่เก่ง เป็นมืออาชีพ ทุกคนรักและชื่นชมค่ะ พี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจซ้อแอนอรดีรัวๆเลยพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆค่ะ ทีมงานอรดีแบรนด์ พี่น้อง โอ้ย สวยงามคักพี่น้อง ซ้อแอนก็หุ่นดีสวยงาม FC ก็ไปให้แฟนคลับไปให้กำลังใจล้นหลาม โอ้ย ดีใจนำลาวพี่น้องจ้า สุดยอดมากจริงๆค่ะ ซ้อแอนอรดี ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะ สุดยอดมากจริงๆค่ะ พี่น้องจ้า ก็ขอให้ซ้อแอน อรดีเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย